อ้าว ไปต่างจังหวัดมา5 วันนะคะ มาส่อง นี่แตกไปแล้วนะจ๊ะ ไม่ทันแล้วค่ะ แห้งปลิวไปแล้วนะคะ ฝักของชวนชมสีขาวของเรานี่เหลืออยู่ฝักเดียว อีกฝักปลิวไปแล้วนะคะนี่ โอ้ย ไม่ทันแล้วนะคะ โอ้ นี่ มีแอบอยู่นี่หน่อยนึง เป็นกระจกปลิวมาแล้วนะคะ อยู่ใต้ต้นเขา โอ้ 3 เมล็ด นอกนั้นไม่ทันแล้วค่ะ หยุดไป5 วันนะคะ ไม่ได้อยู่บ้าน นี่นะคะ สีเขาจะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เก็บมาแล้ว ไม่ทันฝักนี้นะคะ ฝักนี้โดนลมพัดปลิวไปแล้วแห้งก่อนนะคะ นี่ ก็จะเหลืออยู่แค่ฝักเดียวนะคะ แล้วก็เก็บมาได้ตรงนั้นอีกนิดหน่อย นี่นะคะ กี่เมล็ดนอ ถึง50เมล็ดหรือเปล่า ก็ได้เยอะอยู่นะคะ เนี่ย เยอะอยู่ เยอะอยู่ เดี๋ยวค่อยมานับกัน ว่าได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวนี้เราก็จะตากไว้ก่อน อันนี้เราไม่ต้องการนะคะ เราก็ทิ้งไปที่เป็นปุยปุยเหมือนปุยนุ่นนะคะ เราไม่เอา เราก็จะเอาเฉพาะเมล็ดเขาคือส่วนนี้นะคะ เมล็ดเล็กจังเลย นี่นะคะ เดี๋ยวค่อยมา เอ้า อันนี้เอานะคะ อันนี้ไม่เอา ทิ้งไป อ้าว ปลิวไปไหนแล้วไม่รู้ ปลิวไปหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ เมล็ดเขาก็จะเป็นแบบนี้ ฝักของเขาก็จะเหมือนฝักของผักสลิดหรือว่าดอกขจรนะคะ หรือว่าฝักข้าวสารนะคะ แห้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เมล็ดเขา เราจะแกะเอาแล้วก็จะเอาแต่แบบนี้นะคะ ส่วนที่เป็นฝอยๆเขาเราก็จะทิ้งไป แล้วก็จะเด็ดทิ้งไปนะคะ เราจะเอาแค่เมล็ดเขาคืออันนี้นะคะ เดี๋ยวมานับกันว่าทั้งหมดมีกี่เมล็ด ใครสนใจทักมาได้จ้า เดี๋ยวจะแบ่งให้ไปลองเพาะ คนละ10 หรือ 20 เมล็ด เดี๋ยวต้องลองนับดูก่อนนะคะว่าได้กี่คน อาจจะได้สัก 5 คนนะคะ เหมือนเดิม ค่าส่งจ้า 20 บาท เดี๋ยวแจ้งมาใต้คลิปได้เลยนะคะ ใครสนใจไปลองเพาะ เมล็ดไปลองเพาะเอาให้ฟรีๆเลยจ้า นับแล้วคร่าวๆนะจ๊ะ ทั้งหมด 80-90 เมล็ดจ้า เยอะอยู่นะคะ ทักทายมาได้ ใครต้องการไปลองเพาะนะคะ ค่าส่ง 20 บาทเหมือนเดิมเด้อเนี่ย เดี๋ยวจะลองเพาะไว้สัก 10 เมล็ดดู 90 หรือ 100 เมล็ดได้ เดี๋ยวแจกให้คนละ 15 เมล็ดแล้วกันเนาะ 15 เมล็ด 5 คนนะจ๊ะ
นี่นะคะ เดี๋ยวว่าจะลองเพาะไว้สัก 10 เมล็ดดูนะคะ นี่คิดอะไรไม่ออกก็ กระถางผักกับกระถางโกจิเบอร์รี่ดำนะคะ ขอฝากไว้ก่อน ไม่มีกระถางเพาะแล้วจ้า เดี๋ยวเราค่อยใส่ปุ๋ยบำรุงเขาทีหลังเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะหยอดฝากไว้ก่อน สัก 10 เมล็ดนะจ๊ะ หยอดลงไปเลย เสร็จแล้วก็เกลี่ยดินนะคะ กลบเขานิดนึง ไม่ต้องหนามากนะคะ กลบบางๆพอ เดี๋ยวตอนนี้เราจะหยอดเมล็ดเขาไว้ก่อนนะคะ อีกประมาณ 1 สัปดาห์เราจะมาอัปเดตกันว่าการงอกของเขาดีไหม เพิ่งสังเกตโกจิเบอร์รี่ดำนะจ๊ะ ต้นเขาตรงปลายยอดมีหยักๆ ใบหงิกๆนี่สงสัยเพลี้ยแป้งลงแล้วค่ะ เล็กๆอยู่นี่นะคะ โอ้ไปต่างจังหวัด 5 วัน เดี๋ยวจะต้องเอา พวกยานะคะมาลงจัดการเขาหน่อย หลังจากหยอดเมล็ดเสร็จแล้วเราก็พรมน้ำเขาหน่อยนะคะ ให้เปียกๆพอให้ชุ่มนี่นะคะ พรมลงไป อย่าลืมนะคะ ใครสนใจเมล็ดแจ้งมาใต้คลิปได้ เดี๋ยวส่งให้ฟรี ขอค่าส่ง 20 บาทจ้า ให้ 5 ท่านนะคะ คนละประมาณ 17-18 เม็ดได้ค่ะ นับดูแล้ว